ครับ สายพันธุ์หนูนานครเขวาครับ ลูกดกครับ ครับ ที่ให้ ส่งวิดีโอมาให้เบิ่งหันนี่นายเป็นบ่สิบเก้าครับยี่สิบนี่ครับ ที่สังเกตเบิ่งรูปบ่แล้วตอนใน วิดีโอหั่นครับวิในคลิป มันกอก กอกทางขวามือสิอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เบิ่งอยู่เหลี่ยมนี่ครับในคลิปมันสิมีห้อยแบบนี้ครับห้อยทอ ครับห้อยทอตรงนี้ เนี่ยตัวหมอครีมสีครับ มันจะเป็น เนี่ยมันจะมีขีดกะเบิ่งในคลิปสังเกตเบิ่งจุดในบ่อมันเป็นจั่งซี้แต่ว่าบ่อนี่ครับ บ่อนี่มันติด ติดลูกครับผมก็ออกออกวันที่สิบหกวันนี้ครับ แสดงว่ามักมักถือถือถือโตอยู่ครับเนี่ยครับ กะมันยังอยู่อยู่อั่นธวัชฟาร์มอยู่ครับแต่ว่ามันออกลูกวันที่สิบหกผมจะเปิดประวัติให้เบิ่งครับ นี่ครับประวัติการออกลูกมันครับ กะเสียดายครับมันของก็ออกลูกวันที่สิบหกวันนี้ครับสองแม่พร้อมกันเลย สายตาก็ดีครับ หนูออกลูกดีครับครูนี่ครับชุดนี้ครับผมจะเบิ่งให้ให้เบิ่งลูกครับ นี่ครับ นี่สองชุด มันเอา เฟี้ยงกูไปอยู่ครับนี่ครับ นี่บ่อนี่แหละครับ แต่ว่ามันติดลูกใช่ไหมครับ ในลูกมันออกพร้อมกันเลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะส่งวิดีโอไปให้เบิ่งครับ แต่ว่าราคาเนี่ย กะพันเจ็ดแหละแต่ว่ามันติดลูกอยู่นะครับ กะบ่รออีก วันที่สิบหกเดือนหน้าครับ หรือว่าสิเบิ่ง คู่ใหม่ก็ได้ครับ ชุดใหม่ก็ได้ครับ ว่าชุดนี้เพิ่งออกครับ นี่พ่อพันธุ์มันครับ ครับเดี๋ยวผมจะส่งให้เบิ่งครับ ชุดนี้กะ ผมคิดนำพันพันเจ็ดแหละครับ ขันเจ้าก็คือคือต้องรอวันที่สิบหกครับสิบหกเดือนหน้าครับ ผมจะคัดลูกมันออกครับ ที่ผมสังเกตเบิ่งใน YouTube หั่นน่ะก็สิมี เหลี่ยมปากบ่อมันบินบินหม้องนี้กับ เหลี่ยมเนี่ยเนี่ยห้อยขีดสองอันนี้ครับ นายเป็นบ่อที่สิบเก้ายี่สิบนี่ครับครับเดี๋ยวผมส่งให้เบิ่งครับ ครับนี่ครับอีกบ่อหนึ่งที่สีแบ่งได้ครับ ก็เป็นหนู พ่อแม่พันธุ์จัมโบ้ครับอุ้มทองครับอุ้มทองตัวหนึ่งครับนี่ครับตัวนี้เป็นอุ้มทองครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้เบิ่งอีกฝั่งหนึงครับ นี่ครับ โตซ้ำกันหรือว่าอายุซ้ำกันกับหนูบ่อที่ผมส่งให้เบิ่งคลิปก่อนครับ นี่ครับอันนี้ตัวเมียครับ เนี่ย กะราคาอยู่พันเจ็ดครับ ชุดนี้ครับสามตัวกับผูหนึ่งเมียสองครับพ่อพันธุ์จัมโบ้กับแม่พันธุ์ อุ้มทองครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับมักบ่ครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปวิดีโอนี้ไปให้เบิ่งนะครับ คันมักชุดใดหรือว่ามัก บ่ใดก็จั่ง ติดต่อผมกลับคืนมานะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการจัดส่งให้ครับอันนี้พันเจ็ดนี่ ก็คือราคาหนูครับค่ากงกับค่าส่ง อันนี้ก็จั่งบวก เพิ่มอีกครับ ครับเดี๋ยวผมส่งให้เบิ่งครับ ครับต่อมาก็เป็นบ่อที่สิบสาม สิบสี่ครับ สิบสาม สิบสี่ก็เป็นหนู รุ่นเดียวกันครับที่ ว่ามักในคลิปครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เบิ่งครับ นี่ครับบ่อที่สิบสาม สิบสี่ครับ กะ เลี้ยงแบบสองหนึ่งครับผู้หนึ่งเมียสองครับตัวนี้กับพ่อพันธุ์จัมโบ้ครับแม่พันธุ์อุ้มท้องกันครับ ที่ลูกค้าว่าอยากได้หนูแบบนี้ครับผมก็รีวิวตรงนี้เบิ่งครับ ก็อยากได้รุ่นพันเจ็ดพันแปดครับ สิบสาม สิบสี่ครับ ขันมักบ่อใดก็จังอ่านมาครับนี่ครับ บ่อที่สิบสาม สิบสี่ครับ มักบ่ครับ อันนี้ก็ ราคาเดียวกันครับ พันเจ็ดครับบ่รวมค่ากงกับค่าส่งครับ อันนี้คือสดๆอัดคลิปวันที่ ยี่สิบห้าครับเนี่ยยี่สิบห้า เดือนสามหกหกสี่ครับ อัดคลิปตอนนี้ครับ นี่ครับรูปทรงมันก็ เรื่องน้ำหนักเนี่ย ผมไม่ทันได้สั่งเบิ่งครับผมกาตากับโล โลสองโลสามประมาณนี้ครับผมทันได้เบิ่งอยู่ แต่ว่าแม่พันธุ์นี่ มีมีมีทองเหรอครับเนี่ยนี่ตัว ตัวนี้แม่พันธุ์ครับ เนี่ยอุ้มทองแล้วเบิ่ง มันเป็นทองไข่ๆครับ เนี่ยสิบสามสิบสี่ เนี่ยครับ ก็ถือว่าตัวนี้เตือนกันครับ ครับต่อมากับที่บ่อที่สีแบงได้ครับ รุ่นพ่อแม่พันธุ์จัมโบ้กับบ่อเก่าบ่อสิบครับเดี๋ยวผมรีวิวให้เบิ่งครับ นี่ครับอันนี้คือพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้อยู่ โลสี่โลห้าครับพอตัวนี้ผมจับเบิ่งวางเว้นเนี่ย ของวันที่ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้าทับ สามครับหกสี่ครับกะอัดคลิปสดๆเลยครับนี่ครับ นี่คือพ่อพันธุ์ครับเลี้ยงแบบบ่อคู่ครับสองหนึ่ง คู่หนึ่งเมียสองครับ นี่ครับ อันนี้แม่พันธุ์ครับสองตัวเนี่ย บ่อนี่กะ ชุดนี้อยู่ที่พันเจ็ดเดือนครับบ่รวมค่าส่งกับค่ากงครับ ถ้ามักบ่อนี่กะเดี๋ยวผมรีวิวตัวแม่ให้เบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ กับเปรียบเทียบเบิ่งกับถ้วยอาหารกับถ้วยอาหารกับถ้วย ถ้วยเฮาใส่กินปกติเนี่ยครับ ถ่ายไม่ขาย นะครับ เบิ่งตำนี้จำตำนี้เลยเลยครับ หนูมีตำนี้ตรงหมองนี่ครับ